ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
ตำกล้วยเสร็จแล้วนะครับ สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม ตำกล้วยเจแซ่บๆน้ำปลาร้าเจสุขุนยายทองดี อร่อยมากนัวมากพี่น้อง เราจะตำกล้วยกินนะครับนี่ใช้กล้วยตีบตำ แก่ๆยิ่งอร่อยพี่น้อง เปลือกกระไดไปปอกเปลือกกระไดแต่คุณยายว่าปอกเปลือกแบบนี้จะแซ่บ เพิ่นบอกว่าจะแซ่บนะ
เนี่ยเขาปอกซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวเราจะตำกล้วยกัน ก็จะมีกล้วย มีมะเขือเปราะเนาะ แล้วก็มะยม นะครับผมมีมะยม เสร็จแล้วเอ่อถ้าใครมีมะเฟืองใส่มะเฟืองไปได้ ใส่ มะขามอ่อนไปได้นะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเราจะ เอ่อตำ ตำกล้วยเนี่ยเขาจะใส่เขาจะใช้กล้วยกล้วยตีบจะดีจะอร่อยนะผมยิ่งแก่ยิ่งอร่อย แล้วก็ใช้พริกแห้งนะ มันจะเข้ากัน โอเค เดี๋ยวเราไปตำกันเลย พริกแห้ง เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เรานะ ใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรส อ่ะไม่มีใส่รสดีเจได้นะครับผม ตำ ตำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะปอกกล้วยกัน กล้วยเราจะปอกก็ได้ไม่ปอกก็ได้นะ ใส่ไปเลยใส่อย่างนี้ไปเลยนะ ปอกแบบนี้ก็ได้นะครับผมอร่อย เหมือนกัน มะนาวไม่ต้องใส่นะเพราะว่ามีความเปรี้ยวจากมะยมอยู่แล้ว มะยมใส่ไปเลย มะเขือ
เราสามารถใส่ตะไคร้ได้นะครับผมได้หมดเลยนะครับผมตะไคร้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
ตามเลยนะครับ เราจะตำละเอียด หรือหยาบๆก็ได้แล้วแต่เราหรือเราจะสับกล้วยก็ได้นะแต่ผมไม่ได้สับเนาะ เนี่ยอร่อย ชอบเผ็ดไม่เผ็ดแล้วแต่เราแต่ผมจะใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเจสูตรคุณยายทองดีเนาะสั่งซื้อได้ใน Lazada Shopee นะครับผมเป็นน้ำปลาร้าแบบนัวๆหอมๆเลย ปลาร้าเจคุณยายทองดีหรือจะทักมาส่วนตัวมันเลยก็ได้นะครับผมมีบริการเก็บปลายทาง นะครับผมได้หมด อืม นัวๆไม่ใส่วัตถุกันเสียครับปลอดภัยสะอาดแน่นอน ตามกันไปเลย ชิม อืม แซ่บแล้ว อือหือเข้ากันมากเลยพี่น้อง อร่อยมาก อือหือ อือหือ อร่อยมาก อือหือ ตำกล้วยเสร็จแล้วนะครับ สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม ตำกล้วยเจแซ่บๆน้ำปลาร้าเจสุขุนยายทองดีอร่อยมากนัวมากพี่น้อง